ครับสวัสดีครับผมกลับมาพบกับ FP Gamer อีกครั้งครับผมกับเกม SCUM นะผมมาวันนี้เราจะมาทำการรีวิวปืนที่เข้ามาใหม่ในเกม SCUM ทั้งหมดนะผมซึ่งก็ จริงๆก็มีไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่ามันมีหลากหลายชนิดซึ่งผมจะเอามาแนะนำแล้วก็มารีวิวให้ดูทั้งหมดนะผมโอเคมาเริ่มกันเลย เริ่มต้นกันที่ปืนพกนะครับนี่ ปืนพกมันจะมีเข้ามาใหม่ทั้งหมด2แบบนะผมแต่ก็ใกล้เคียงกันนะผมว่าแทบจะเหมือนกันเลยเดี๋ยวเรามาลองไล่ดูก่อนอันแรกก็คืออันนี้ ปืนพกHS9 นะผม กับอีกกระบอกหนึ่งก็คือ HSSF 19นะผมซึ่งทั้งสองกระบอกเนี่ยก็ใช้กระสุนแบบเดียวกันนะผมก็คือ9 มม.นะฮะแต่ว่าแมกกาซีนเนี่ยมันก็เป็นของตรงรุ่นนะครับนี่ SF9 ก็จะเป็นอันนี้ใช่ไหม ส่วน SF10 SS9 ทุย <laughs> ก็จะเป็น SF9 นะผมแมกกาซีนคนละแบบกันนะครับดูดีๆเห็นไหม โอเคเรามาเริ่มที่กระบอกนี้กันเลยดีกว่า นี่คลิกขวาซิ โอเคคล้ายๆกับบล็อก21นะผมเดี๋ยวผมลอง reload ก่อน รูปทรงคล้ายๆนะครับเย้ยมันจะใส่งี้ใส่แม็กซี่ อ้าวใส่แม็กไม่ได้ว่ะทำไมวะผมหยิบผิดบอกวะเอาใหม่แหมเอ้ยหยิบมาผิดแม็ก <laughs> นี่นะครับแม็กมันจะเป็น HS9 นะครับอันนี้นะครับผมเมื่อกี้มัน SF ใช่ไหมโอเคใส่ได้เรียบร้อยแต่ก็ยังใช้กระสุน9 มม.เหมือนเดิมนะผมเช่นเดียวกันนะครับโอเค ก็เป็นปืนพก ฟิล9 มม.เลยครับ แต่จุได้ประมาณ13นัดนะครับโดยประมาณนี่เห็นไหมผมเหลือ17ใช่ไหม นี่เดี๋ยวใส่สับเข้าไปใหม่ประมาณ13นัดนะผมต่อแม็กทั้งคู่เลยนะแมกกาซีนใส่ได้เท่ากันนะผม ก็ไม่รู้ว่าแตกต่างกันยังไงอย่างน้อยก็คือรูปลักษณ์ละที่ต่างหนึ่ง นะฮะที่เหลือก็น่าจะใกล้เคียงกันนะครับ13นัดเหมือนกัน โอเค13นัด ลองอีกรอบหนึ่งนะครับ จัดให้ดู จัดไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13นัดหมดพอดีนะครับ โอเคเรียบร้อย สำหรับปืนแรก กระบอกแรกที่เข้ามานะครับ นี่เอ้ยทำดีว่ะ โอเคต่อไปก็แมกกาซีนอันนี้ อันนี้น่าจะ13นัดเหมือนกันนะ เฮ้ยมีสัตว์อยู่กระต่าย ยิงกระต่ายโชว์ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เฮ้ยกระต่ายตาย4 15 6 17 8 19 20 19นัดนะครับผมอ๋อความแตกต่างคืออันนี้จุได้13นัดนะผมส่วนนี้จุได้19โอเคความแตกต่างละ ข้อที่1 19 นัดลองอีกรอบครับ อันนี้จุได้เยอะกว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19โอเคความเหมือนกันก็คือ damage หรือว่าอะไรอ่ะน่าจะเท่าๆกันกระสุนใช้เหมือนกัน แต่ข้อแตกต่างน่าจะเป็นความจุนะผม ก็คือ HS9 จุได้13นัดนะผมส่วน HSF 19เนี่ยจุได้19นัดนะครับก็ตามชื่อนะชื่อ19ก็คือจุได้19ชื่อ9เฉยๆจุได้8เอ้ยจุได้13โอเค ตามนั้นนะครับกระสุนเป็น9 มม.นะฮะ magazine ใช้แทนกันไม่ได้นะผมตามนั้น โอเคต่อมาเราหมดในหมวดของปืนพกที่มาใหม่ไปแล้วนะครับ ต่อมาจะเป็นปืนกลอันนี้ละกันเพราะว่าปืนกลหนึ่งเดียวที่มานะครับนี่ มีเหมือนแบบ red dot ติดมาให้ตั้งแต่เริ่มแล้วนะครับสำหรับปืนกระบอกนี้ เจ๋งไหมโอเคซึ่ง magazine ของเขาก็มีของเขาเองนะผม VHS magazine ครับ จุได้30นัดใช้กระสุนเดียวกับ M16 ก็คือ 5.56 คูณ 45 มิลลิเมตรนะครับผมจัดใส่เลย ปืนนี้เห็นนานแล้วนะเห็นตั้งแต่ patch ที่เป็นคริสต์มาสแล้วแต่ว่าเพิ่งจะมาเข้านะครับผมโอเค นี่ยิงรัว แต่ดีดแรงถีบค่อนข้างเยอะนะครับ เปลี่ยนโหมดได้ไหม เปลี่ยนโหมดได้นะครับผม ยิงทีละนัดกับยิงทีละรัวๆเดี๋ยวลองยิงทีละนัดดู แม็กหนึ่งได้30นัดนะครับ นี่ไงมีโหมดอยู่ด้านข้างนะครับ ก็คือ โหมดของการยิงทีละนัดกับโหมดยิงแบบเป็นชุดเดี๋ยวผมลองยิงทีละนัดดูนะครับ ยิงทีละนัดผมว่ายิงแม่นกว่านะครับ แต่ก็ยังว่ามันก็เหมาะกับระยะไกลๆเอาไว้ลอยๆใช้ได้ครับ เขายิงทีละนัดแรงถีบไม่ค่อยเยอะ ต่างกับตอนยิงแบบเป็นชุดลิบลับเลยนะครับลองโหลดอีกรอบนึง เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนไปยิงโหมด โอเคยิงแบบรัวๆนะครับ ดูแรงถีบผมต้องกดเมาส์ลง เฮ้ยแต่ยิงหมดไวมาก30นัดความรัวความเร็วในการรัวค่อนข้างเยอะนะครับผม จัดว่าแจ่มเป็นอีกหนึ่งกระบอกที่ ผมเชื่อว่า ในเซิร์ฟคนน่าจะเล่นกันเยอะนะกระบอกนี้ กระสุน M16 โอเคต่อมาครับผมจัดเป็นไฮไลท์แล้วก็ผมว่าน่าจะเป็นปืนที่ คือใครมีไว้ในครอบครองก็น่าจะโกงมากนะครับ เป็นปืนเครื่องยิงหัวระเบิดนะผม VHS BG นะผมหรือว่า Grenade Launcher แหละเท่าที่คนเรียกกันนะครับนี่เป็น เวอร์ชัน craft เองนะผมซึ่งเดี๋ยวผมลองเวอร์ชัน craft ก่อนแล้วกันเนาะ โอเคนี่อันนี้ craft ได้นะครับ นี่โอ้โหซูม scope ก็จะแบบกากๆแต่ผมว่ามันไม่ได้จำเป็นต้องเล็งแบบแม่นแม่นแบบเป๊ะๆอะไรมันไม่ได้ sniper นะครับผม ลองดู ผมยิงทิ้งไปแล้วอันหนึ่ง บรรจุ reload ค่อนข้างช้านะครับโอ้เป็นแบบ craft ยิง ดูดิผมว่ามีการหลอยกันเกิดขึ้นเยอะแน่นอน จริงๆมันก็น่าจะเทียบเท่ากับการใช้ระเบิดอะผมว่าแต่ระเบิดเผลอๆเร็วกว่าด้วยซ้ำนะครับ แต่นี่อาจจะได้ระยะในการขว้างหรือว่าความแม่นในการโยนไปค่อนข้างดีกว่าการปาระเบิดปะ น่าจะนะครับ โอเคนี่คือในส่วนของปืนคราฟนะครับซึ่งปืนจริงอ่ะก็ใกล้ๆกันนะแต่มันน่าจะมีการแบบ ระบบการเล็งที่ดีกว่านั่นเองนี่ Grenade Launcher ผมหยิบมาให้หมดเลยมาจะได้ใส่ทีเดียว เราจะไปยิงเล่นนะครับปืนนี้ถือว่าเป็นรูปแบบใหม่นะครับ ที่เพิ่มเข้ามาใน SCUM นี่อันนี้เจ๋งกว่าเยอะ ของ craft มันจะมาสู้ของจริงได้ไงใช่ไหม ดูระบบการเล็งนะผมคลิกขวา มันจะมีหลายระดับนะผมน่าจะอยู่ที่ระยะนะ นี่กด shift ค้างไว้นะผมแล้วก็หมุนลูกกลิ้งในการเล็งเห็นไหมมันจะเสยหน้าของปืนขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมลองยิงแบบ50 50น่าจะระยะ50นะผม ถ้าเราอยู่ระยะไกลหน่อย สัก350นะครับเดี๋ยวผม reload ก่อน ผมจะลองเล็งดูนะครับให้ทุกคนได้เห็นพร้อมๆกันว่ามันเป็นอย่างไร ถ้าผมเล็งในระยะ350ลูกมันพุ่งขึ้นด้านบนนะครับกว่ามันจะตกลงพื้นใช้เวลาหน่อย เห็นไหมหายไปเลย ยังไม่แตก โอ้กว่าจะแตกเห็นไหม ก็คือยิ่งเล็งสูงมันก็ยิ่งลอยนานนะครับประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวผมลองลดลงมาเหลือสัก200อ่ะ ไป ก็โอเคนะครับ แล้วแต่สถานการณ์นะผมถ้ายิงคนที่มันอยู่ชั้นสูงๆอะไรเงี้ยก็น่าจะต้องเสยหน้าสูงๆหน่อย แต่ถ้าระยะสายตาก็อาจจะสัก100ถึง150ประมาณนี้นี่ อันนี้แตกเร็วมากเห็นไหม จัดว่าแจ่มนะครับผมว่าไว้ยิงรั้วบ้านคนนี่ก็ จัดว่าดีอยู่นะเดี๋ยวผมลองดู เดี๋ยวเราเช็คเลือดบ้านก่อนว่าเหลือเท่าไหร่ เหลือ275นะผมเดี๋ยวผมลองเอาปืนระเบิดยิงเดี๋ยวถอยห่างหน่อย275นัดหนึ่งเหลือเท่าไหร่ เข้าไหมอ่ะ ต้องลองดูนะครับ นี่เข้าไปประมาณเท่าไหร่เนี่ย12ลูกหนึ่งทำ damage รั้วไป12นะครับก็โอเคนะ จัดว่าแจ่มถ้าไว้ raid บ้านคน ผมว่าได้เห็นแน่นอนเตรียมตัวปืนนี้ raid บ้าน ถ้ามีกันสักตีหนึ่งมีสัก4กระบอกยิงเข้าไป4ทิศนี่ผมว่าบ้านกระจุยอ่ะ นะโอเคกระสุนหมดละ จบการรีวิวผมว่าปืนนี้ ถือว่าแตกต่างที่สุดนะครับเพราะว่าไม่เคยมีปืนยิงลูกระเบิดมาก่อนใน SCUM นะครับปืนกลแล้วก็เคยมีละใช่ไหม ปืนพกก็มีละ ต่อมาเป็น sniper ครับผมเดี๋ยวผมขอข้าม sniper ตัวนี้ก่อนมันใหญ่เดี๋ยวเราไว้ปิดฉากแล้วกัน เป็นพวก Hunter นะครับผมมันมี magazine เพิ่มผมไม่รู้ว่ามันมีมานานหรือยังนะ Hunter เฉยๆ มี magazine แล้วนะครับผม ผมไม่รู้ว่ามันมีมานานหรือยังแต่ว่าผมเพิ่งเห็นว่ะ เป็น magazine ที่ใส่ได้10นัดครับเป็น magazine สั้นๆเล็กๆทำให้ Hunter สามารถเปลี่ยนแม็กได้เร็วขึ้นนะครับ ก็ใช้กระสุน.22เหมือนเดิมนะผม ไม่มีอะไรแตกต่าง แค่มี magazine เพิ่มขึ้นมา แต่ที่เป็นไฮไลท์สำหรับผมเลยเนี่ยน่าจะเป็นปืน Hunter Carbon นะผมกระบอกนี้เลยครับ ถามว่าแตกต่างไงปกติเรายิง Hunter เราใช้.22ใช่ไหมแต่ Hunter Carbon เนี่ย มันใช้กระสุน.30-6นะผม ซึ่งน่าจะแรงขึ้นนะแล้วก็ magazine ก็เปลี่ยนไปนะครับนี่ดู magazine มันจะ ออกแนวแบบหนาๆขึ้นนิดนึง เห็นไหมเอ้ยไม่ใช่หนามันยาวขึ้นลูกกระสุนมันน่าจะใหญ่ขึ้นนะครับ แต่จุกระสุนได้10นัดเหมือน Hunter เลย ก็คือกระสุนมันลูกกระสุนมันใหญ่ขึ้น damage ต้องสูงขึ้นแน่นอน นี่แต่ก็รูปทรงเหมือน Hunter ทุกอย่างนะครับแค่กระสุนเปลี่ยน ความแรงเพิ่มขึ้นแน่นอนเนื่องจากความใหญ่ของกระสุนที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ แบบไม่ต้องสงสัย แต่เสียงการยิงหรือว่าอะไรเนี่ยเทียบเท่ากับ Hunter เลยนะ น่าจะเป็นแบบอารมณ์แบบ Hunter เวอร์ชันอัปเกรดนะผมแล้วก็เปลี่ยนสีเป็นคาร์บอนประมาณนั้น นี่คือในส่วนของปืน Hunter ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะเท่าที่ผมอ่านมานะ สุดท้ายผมเป็นปืน2กระบอกนี้ก็คือ AWP Snake Snake นี่คือสีมันนะครับมันมี4สีทั้ง2แบบเลย AWP กับAWM นะผมถามว่าแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็คือเท่าที่ผมดูนะ AWP เนี่ยมันจะใช้กระสุน.308นะผม แต่ถ้าเป็น AWM เนี่ย AWM มันจะเป็นกระสุน.338นะผมน่าจะกระสุนใหญ่กว่านะฮะนี่ดูจากขนาด ของ magazine ก็ได้นี่ magazine จะหนาหน่อยนะครับส่วนนี้แม็กจะเล็กเห็นไหมดูความแตกต่าง แสดงว่าไอ้ปืน AWM อะแรงกว่าแน่นอนเนื่องจากกระสุนที่มันใหญ่กว่านะครับความแรงมันก็ต้องเหนือกว่าอยู่ละ นี่ จุได้10นัดนะผมทั้งสองเนี่ย magazine ทั้งสองอันนี้จุได้10นัดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มจากนี้ก่อนละกันผมชอบสีดำว่ะผมเอาสีดำมาลองเนี่ย โอเคแล้วก็เอา scope มาติด ไม่ต้องใส่รางนะครับมี scope ให้อยู่แล้วแล้วก็ magazine นี่ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นเล็กของมันก็คล้ายๆ Hunter เมื่อกี้ปืนเหมือนกันหมดเลยแต่ว่าแตกต่างกันที่กระสุนนะผม อุ้ย แป๊บนึงนะ โอเคมากลับเข้าสู่โหมด <laughs> โหมือสั่นมาก กั้นหายใจ ตึ้ง ปืนนี้ก็น่าจะแรงมากนะครับ จัดว่าแรงแน่นอนไม่ต้องห่วง แค่นี้จริงแค่ปืนกระบอกนี้ก็น่าจะเพียงพอนะสำหรับการยิงคนหรือว่าดักยิงคนอะไรเงี้ย นอนยิงน่าจะนิ่งขึ้น เลือดกระจายยิงทีศพกระเด็นน่ะ หรือแม้แต่ยิงรั้วบ้านผมก็น่าจะสนใจนะถัดจาก Barrett เลยอาจจะแรงไม่เท่า Barrett นะผมว่า46 46ไม่เข้าอ่ะเอ้ยเข้าอยู่2นัด-1 <laughs> ยิงกันชิบหายเลยครับกว่าจะตาย กว่ารั้วจะแตก2นัดเท่ากับ HP -1 นะครับ ประมาณนี้อันนี้คือปืนกระบอก สำหรับเขาเรียกว่าอะไรวะเดี๋ยวผมขอ scope มันออกมาใส่อีกปืนหนึ่งก่อน สำหรับ AWP นะผม น่าจะเป็นรุ่นเล็กของซีรีส์นี้ ต่อมาเราจะมาลอง AWM ครับที่เป็นปืนที่รุนแรงน่าจะรุนแรงกว่าเมื่อกี้นะครับ ติด scope เข้าไป แล้วก็ AWM กระสุนไอ้ magazine มาใส่ จุได้เท่ากันนะผม1แม็ก10นัดนะครับ นี่ อ้าวไอ้เหี้ยแม็กนี้ไม่มีกระสุนเพลงมาแตก เดี๋ยวผมเก็บ magazine มาก่อนนะครับ อ้าวเดี๋ยวนะต้องเปลี่ยนแม็กก่อน แม็กนี้ไม่มีกระสุน โอเคแม็กนี้มีแน่นอน โอเค เดี๋ยวเรามาลองยิงครับ เราจะใส่ไปทางนู้น5นัดก่อน ไปไหนละ ศพกระเด็นไปไกลเลย เดี๋ยวผมนอนยิงเดี๋ยวมือมันสั่น ผมไม่ได้อัพยิงมานะครับตัวนี้ ปั้ง ไม่โดนแฮะ ปั้งโดนไหม โดนศพกระเด็น โอเค ถือว่าโอเคอะต่อมาเราลองยิงรั้วดูอยากรู้ว่า damage เท่าไหร่44 43 42เนี่ยนัดอันนี้คือนัดละหนึ่งเลยนะครับผมหรือเปล่า เหมือนแรงกว่านิดนึงอ่ะ แรงกว่านิดนึงนะครับไม่ถึงกับนัดละหนึ่งอาจจะประมาณ 1.5 อะไรเงี้ย นะฮะแรงกว่านิดนึง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปืนที่น่าสนใจในการเจาะรั้วบ้านนะครับ ถ้าใครอยากลองไปเจาะดูก็ผมว่าไม่น่าเสียหายนะน่าจะทำได้ดีด้วยนะครับผม โอเคประมาณนี้ครับผมนี่คือการรีวิวปืนที่เข้ามาใหม่ในแพทนี้นะครับผม ใครชอบปืนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับส่วนตัวนะสำหรับผมนะถ้าผมชอบสุดผมน่าจะเป็นปืนนี้ผมให้แกนเน็ตว่ะเท่ว่ะ แต่ต้องหากระสุนระเบิดกันชิบหายนะครับไม่ก็คราฟกัน <laughs> แล้วลองมาผมชอบ ปืนสไนอันนี้ปืนอันนี้ เนี่ยแจ่ม แรงแน่นอนผมว่าคนใช้เกลื่อนเซิร์ฟแน่นอน อาจจะหาง่ายกว่า Barrett ก็ได้นะครับ และสุดท้ายผมให้ปืนนี้อันดับ3ของผมในใจผม กระบอกนี้เลยแจ่ม โอเค จบแล้วผมสำหรับการรีวิวนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนี้ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย